สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีวิธีการทำแกงส้มชะอมปลากระป๋องมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับ เริ่มจากยอดชะอมนะครับ ไข่ไก่ ปลากระป๋องนะครับตรงนี้เราจะใส่เป็นท่อนนะครับ น้ำมะขามเปียก ซอสของปลากระป๋องคือน้ำของปลากระป๋องนะครับ พริกแกงส้ม ปลากระป๋องส่วนที่เราจะมาโขลกกับพริกแกงนะครับเป็นเนื้อนะครับ เกลือป่น น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการโขลกพริกแกงไว้แล้วก็ทอดไข่ชะอมกันนะครับ พริกแกงส้มนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วยเนื้อของปลากระป๋องนะครับ ใส่มากก็จะข้นมากนะครับอันนี้ปรับรสได้ตามชอบนะครับ คราวนี้ก็โขลกให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ นี่นะครับจะได้แบบนี้นะครับ เป็นพริกแกงเตรียมเอาไว้นะครับ เรียบร้อยครับ ส่วนต่อไปเราก็จะมาเจียวไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับ4ฟอง ในส่วนของไข่ไก่โจ๊กไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรเพิ่มนะครับแต่ถ้าใครจะปรุงเพิ่มก็ได้นะครับ เหมือนเราทำไข่ชะอมได้เลยนะครับ ตีให้แตกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอายอดชะอมมาใส่นะครับ ตามด้วยยอดชะอมนะครับอันนี้เด็ดเอาแต่ยอดมาเลยนะครับ คลุกให้ไข่ซึมนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับ เรียบร้อยแล้วเอาลงทอดได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ทอดจนเหลืองทั้งสองด้านนะครับ ให้เป็นแพรๆแบบนี้นะครับ สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักไปพักให้น้ำมันสะเด็ดนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ตัดเป็นชิ้นนะครับขนาดก็ตามชอบได้เลยนะครับใครชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับ เหมือนเราทำไข่ชะอมทานกับน้ำพริกกะปิได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ตักน้ำมาใส่ในพริกแกงนะครับวิธีนี้จะทำให้พริกแกงละลายได้ง่ายนะครับไม่เป็นก้อนเวลาเราเทใส่หม้อนะครับ นี่นะครับให้เป็นครีมๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปน้ำมะแกงได้เลยนะครับ จากนั้นตั้งน้ำแกงจนเดือดนะครับ ใส่ซอสของปลากระป๋องลงไปได้เลยนะครับ พอเดือดอีกรอบก็ปรุงรสนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ เกลือป่น แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกนี่ปรับรสได้ตามชอบนะครับ เพราะว่ามะขามแต่ละล็อตที่ได้มาอาจจะเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวตั้งให้เดือดอีกรอบนึงนะครับ เดือดพุ่งๆเลยนะครับ จนมีกลิ่นหอมของพริกแกงออกมานะครับ นำไข่ชะอมที่เราทอดไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องนะครับ ใส่ลงไปเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วปิดไฟนะครับ นี่นะครับ เราจะได้แกงส้มชะอมปลากระป๋องง่ายๆแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองทำทานดูนะครับ วันนี้จกต้องไปแล้ว ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ